เลยพี่โอ้ โอ้ โอ้โอ้ บอก เออเดินเครื่องดีๆกรีด้วยพี่น้องนะ นี่บอกก็ไม่ฟังไงว่า ไอ้นี่ขึ้นได้ไหมเปิดกล้องมากก็ได้รถเนาะ ไป นาน โอ้ไปได้เว้ย เดี๋ยว สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องเจ้าช่อง YouTube พ่อพ่อพ่อปลาแกมา บอกพ่อก็บอกพ่อดันอย่างเดียว อยู่หน้างาน หน้างานปั๊มเลย มันบ่พอพี่น้องต้องเสริมขึ้นมาอีก โอ้ทีมงานเพิ่นกำลัง มัดเหล็ก เดินหน้าหน่อยป๋าบ่ให้เทอัดกล่องนี่แล้วว่า บ่ฟังได้เทอย่างเดียวบ่ฟังฟ้าฟังไฟเทอย่างเดียว บ่รู้ละฮอดบ่เทก็เทแล้วว่า ไป เออ โอ้เทลาดไปเลยไป ระวนระเวียพี่น้องเลย มากันเป็นแถวๆ เจ๊ขับเองนะ ปกติเป็นปลาเทียมครับนี่ปลาเทียมกำลังลากงาใหม่งาอะไรนั่นแฟนเราขับ โอ้งาใหม่นี่ลากบักย่างจังเลยว่างาใหม่งาอะไรนี่ เพราะว่ามันมันเป็นหลือปลาดิหลือปลาหรือยังมันเลยเลยหลายแน่หน่อยเพราะมันตีปลาออกมา อ่าไอตัวแรง ตัวตัวจีดตัวแรง มันซ่อนแน่แต่ดินพอนี่แหล้วไหม ดินแต่ปลูกผักงามเนาะป่า ดินไหม
มันดอกงาไหม
แม่นดินรอดมาถึง จะปลูกผักงามให้ไหม
ตายกันไหม คุยหลายคนแหละ
เพิ่นให้ที่ติทั้งกันทั้งสาพี่ทั้งทั้งเราป่ะ
ตั้งกับชี้ใจกัน
บางอัน
ผู้ชายว่าทั้งนี้กันไหม
บางเต่าท่านอยู่นี่
นะ
อืม
ถ้าคุยกันหน้าว่าอย่างไรเอา ห้วย มันขึ้นอยู่ของหน้าตัว
อืม
เอาแล้วที่ตอนมันจะใส่โค้เอา มันเสียดายยกต้นนี้ก็ขอทานที่
โอ้โหเสียดายต้นยูคา
ค่าอยู่เขาอืม แต่ถ้ากันไปเอาแต่ของงานละแต่กูเห็นนะเจ้าของนั่ง โคกทั้งเห็นเวลาแดดทั้งมุม
ครับ
หกหกมีประโยชน์ยังผมไปสาวได้บุญต้นไหม นั่นบ่
<laughs> ทั้งหมดหลายแต่ว่าทั้งป้ากับป้ากับไม่พ่อใหญ่ได้กับไม่น้อยขึ้น
เป็นไงนั่นแหละมันก็
อืม
มันก็เหลือสิละ
เงี้ย
มันเบิดแล้วหมดเลยนะหมดแล้ว
กันทั้งส่วนทั้งหน้าเป็นเป็นอย่างดินอย่างป่า
นี่เบิกน้ำมันเจ้าเบิกน้ำมันเลย
มาพี่เดีย
เป็นหมื่นเลยแต่จ่ายค่าน้ำมันยังเจ้า
<laughs> เสาละหมื่นละหมื่นเลย
เนี่ยเบิกพันหนึ่งก็เอาอีก
อืม เบิดเดียวเดีย อ่ะดึกมา ดึก เดี๋ยวไปยังเอาที่เขาป้องคุณไปเอาโอ้แน่นอนเว้ยไปไปไปก็เป็นฮอดซะนะ ไปมันฮอดเลยคันที่ฮอดหรอเออ ไปมันฮอดแล้วก็บ่ ไป เบิกตังหนึ่งพันไปเติมน้ำมันบ่ หากไม่เดี๋ยวเขาเก็บที่
มาหอดลูกลังเนาะ
ฮะ
หอดลูกลังไหนเนี่ย
มันบ่มีแหม
เดี๋ยวลูกลังคนลูกลังอยู่ดิ
บ่มันปนอยู่ปนอยู่ไอ้มันลงไอ้นาดินฟากนาดินลงไปมันยังมีลูกรัง
เนี่ยมาที่ลูกลังแก้วมันก็เนี่ย
เนียน เต้มันจะรถเกียรปรับอีกที่ไหมเห็นบ่
แม่นได้ดินเต็มแล้ว
หากไม่หากไหลแต่แต่สิเก็บบ่เก็บมันบ่
เดี๋ยวเขาเก็บเองครับ งานขนาดกัน
<laughs> อย่าว่าอย่าว่าเก็บให้นำตัวติ
เก็บเห็นว่าเห็นอยู่ที่นี่
อืม มันก็เบิกป่ากันจังซี่ล่ะเนาะ
เขาสักเขาเจ้ามันเรียกว่าอะไรฮะเดี๋ยวอยู่บ่มีดินบ่เอาแล้วแต่เจ้าละ
แม่น เอาพื้น
บ่มีไม้บ่เอามันเก็บไว้แล้ว
เอาพื้นเฮาก็จะขุดบ่อแล้วเนาะปลาหม้องมันง่ายเนาะ หรือก็บ่อโลดแหละ มาบนระเบียมาไปมาพี่ได้ดอกพี่ไปลงแต่ทางพุ่นหลาย อ่าคันใดสิมาทางพี่ โอ้ โอ้ เอาพี่ป้าพี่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 โอ้ ดินมันหนืดด้วยน้องก็บ่หนืดหนืด เนี่ยคู่คนโน้นคนนี้นี่ ผมแล้วยัง ก็ทางนี้เขาจะมาว่าดินมันหนืดบึก ดินมันหนืดเขาจะเลยบ่เข้ามา อืม อืม โอ้ พอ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 เดี๋ยว ท้ายไม่เปิดป๋า ฝาท้ายไม่เปิดฝาท้ายไม่เปิดได้ผ้ามาแล้ว <laughs> เปิดยากเปิดจ้าเลยนะว่า ไม่เป็นยังก็ได้ใส่ผ้า โอ้มันมันงอ มันฝาท้ายไม่เปิดเด้ อื้อหือแล้ววะ <laughs> โอ้ต้องถือสันผ้าดิ อืม มันบ่มักดีวะแล้ววะ เย้ มันแปลกๆเว้ย อ่ะทีมงาน ทีมงานวัยห้าสิบ เฮ้ยตัวไหนวะ หาเกยังไม่เจอวะ เอ้า หาอยากคนนั้นดี เออเออ เออ ไป ไป เออไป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  เลยหมดแล้ว อืม รถถือซัดขาได้แล้วว่าไอ้ ข้ายังอีก จวด เออ ข้ารอหนาแล้วว่ะ อ่าเขาเบิ่งเกเราดันมั่งเราดันที่นี่เราไปฟังคนอื่นไปแล้วก็ว่าไป หากไม่แต่เต็มที่เลย มันมีเสียงเพลงด้วยเด้อพี่น้องก็เขาบอกเขามันเขามักไทยเนี่ยพอ เขาเปิดเพลงฝั่งโน้น ฝุ่นแล้วไปฝุ่นระบาดเนี่ยเว้ยยามมาทางนี้ไทยนี้ไปทางฝุ่น เดี๋ยวรอแกมาฝั่งนี้ก่อน ลุกเจ๊ อืม ผู้หญิงเลยพี่น้องครับ มาดูลีลาเราลีลาเราดีอยู่เด้ ไปเทียมมาให้ซอยบ่บ่บ่แล้วว่าบ่มีหรอกว่า บึก กลัวไม่ได้ระดับแล้วว่า อืม อืม แล้วก็คล่องเหมือนกันเด้จะมีหลายคันก็ น่าจะมี แต่เก่าปลูกอ้อยรับจ้างก็จักบัว บ่ปลูกอะไรเราเฮ็ดป่าอ้อยก็จักบัว โอ้แต่ว่าหากไม้เพียบเด้อหลายเป็นตาไหน หาเทียมมาแม่มาเก็บหากไม้เจ้า นี่ แก้ว <laughs> แก้ว โอ้มือไปไหว้พร้อมแล้วว่าอยู่ซิ้วสองนิ้วพร้อม เลยแล้วว่าบ่ย่านดอกซ้ำรถหกล้อ หลายๆ จักสิบคันก็สู้ไหวแล้วว่า โอ้สู้นิ้วสองนิ้วพร้อมบ๊ายบายแล้วว่า แล้วหากไม้เพราะว่าหากไม้มัน คือขึ้นมาจากหากอย่างแน่มีเป็นหากยาหากหวานหากยาก็มีเลยพี่น้องอืม ไม่รู้มีเป็นยาหรือเปล่านะ เพราะว่าไม่มีดอกเป็นยามันเป็นหยังบุเนี่ย คือมือเป็นหัวหน้าป่าด้วยครับหัวหน้าป่ามันนี้เราไปใส่บัว เออเราไปฟังหมดแล้ว เขาบอกว่ามาลอยหลังเขาเด้อ มันร้อนแดดพี่น้องว่าอย่างดอกก็ว่าขอคำคำน้องสิมาไทยเราเราก็ว่า เออใจบ่ไหวเลยยางมาหาเราก่อนเรา บอกไปทางบุญเราบ่ไปนะทางบุญยังมีห่มเนาะ เอามาเจมามาทางนี้กัน ฝีมือได้เรานำเบิด บนเป็นร้อยก็เที่ยวแล้วติเราดันนี่มันเนี่ย เถ้าแก่นะไม่ใช่ธรรมดาเลย เถ้าแก่ได้ขับเอง ไปฮ้อนแดดกูจะไปหาคันห่มนี่พี่น้องจังหน่อยนี่มันคือร้อนแดดแท้ เนียนเด้อเนียนเก็บเด้อฝีมือเรา โอ้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์สอง คันที่ว่าว่ารอบมันสานล่ะมันบ่สาเด้ มันดันดินไปบ่สาเด้สาเนี่ยแต่บาดมันขาดแล้วรอบมันต้องสา ดีที่ดินมันบ่เปียกพี่น้องคันดินมันแห้งดินมันแห้งมันดันง่ายดินมันบ่เปียกดินถ้าดินเปียกดันยากดินดินมันแห้งเลย เลยดันง่าย แต่ในแปลง หน้างานแปลงเฮ็ดปั๊มน้ำมันนะเพราะว่านี่เขามาลงแล้วปั๊มน้ำมันคนงานเขามามัดเหล็กมัดเขือแล้ว เรามัดที่ลงตอหม้อลงหยังแล้ว รถห้างนี่พี่น้องเพราะว่ามันแล่นไกลไปกลับประมาณสัก สักกิโลล่ะ ไปกลับประมาณสัก หกกิโลได้มั้งประมาณหกโลได้อยู่ดอก ไปสามมาสามเนาะก็หกกิโลตัว เอาละคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะค่อยห่อนแดดเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวมาถ่ายเจ๊ให้ดูใหม่เบิ่งดีได้พี่ยังกองยังเพียบ เดี๋ยวมาดันกองดินมันๆให้เบิ่งเดี๋ยวดันทั้งพี่พอกองนี้เราดันแล้วแล้ว แล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับใครโอ๊ตโอ๊ตมา ตัวสีม่วงประมาณ นะพี่น้องนะเดี๋ยวเขาไปหาคันห่มกันเตรียมตัวไม่ก้อนห่อนเหลือเกิน เดี๋ยวจะไปสีมานั่นเถอะ